อันแรกไอตัวแรกเลยแล้วกันเข้าประเด็นก็คือ Image image มันใช้ยังไงในเรื่องของการทำงานของเอคือบางคนตีความเข้าคร่าวหยาบๆเข้าที่ดีนี่คือว่าทำไมทาไมเราต้องแสดงกับลูกค้าด้วยเหรอะเวลาเราจะไปขายของอืมมันมันทำไมต้องต้องต้องเขาใช้คำว่าเหมือนเราไม่ได้เป็นตัวเองหรต้องแสดงกันด้วยเหรอลเวลาไปขายของถ้าถ้าพูดกันง่ายๆหยาบๆาจะประมาณนี้เนาะครับผมท้าความไปก่อนครับว่า ศาสตร์การแสดงเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดอืมว่าศาสตร์การแสดงคือการเอาเอาความเป็นที่ไม่ได้เป็นตัวเองอ่ะมาครอบครับเอาครอบตัวเราเองแล้วเข้าไปหาเข้าไปแสดงคือมันไม่ใช่ตัวเราเล่นไม่ให้เป็นตัวเรามันคือการแสดงพรีเทนใช่ไหมใช้ภาษาอังกฤษเรียกงี้ได้ไหมพรีเทนอ่าใช่ใช่ใช่เขาหลายคนเข้าใจผิดเข้าใจผิดครับคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าการแสดงคือคือคุณต้องปลอมอ่ะครับ คุยง่ายถ้าเราตีความอย่างเนี้ยหลายคนคงจะแบบว่าเฮ้ยเอามาพูดเรื่องศาสตร์การแสดงมาพูดใช้ในงานขายอย่างนี้เราต้องปลอมเหรอต้องเป็นแบบปลอมเป็นแบบคนปลอมปๆเข้าไปหาลูกค้าเพือ่อให้ลูกค้าทลาสเราเหรอจริงๆไม่ใช่ครับพอย้อนกลับไปต้องบอกอย่างนี้ครับว่าครูบาอาจารย์ที่พี่ไปเรียนมาหลายท่านอาจารย์ก็บอกว่าคนเข้าใจคาว่าศาสตร์การแสดงผิดศาสตร์าาการแสดงไม่ได้เอาความไม่ใช่ตัวเรามาครอบตัวเราค,รคือไม่ได้ให้เราปลอมแต่ศาสตร์การใช้วิธีกระเทาะเปลือก กระเทาะเปลือกทุกอย่างแล้วเผยให้เห็นตัวเราในแบบที่มันเป็นตรงกับคาแรคเตอร์นั้นๆต่างมนั่นแปลว่าถ้าใครที่กําลังมองว่าเฮ้ยการใช้ศาสตร์การแสดงมาใช้ในงานขายในการพูดคุยในการเจรจากับลูกค้าหรือสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าเป็นเรื่องที่ปลอมเนี่ยเข้าใจผิดน,นะครับครบับศาสตร์การแสดงคือการกระเทาะเปลือกสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปแล้วให้เหลือเนื้อแท้ที่มันตรงกับคาแรคเตอร์นั้นๆที่เราอยากให้ลูกค้าเห็น ก็คือสกัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปและให้เห็นเนื้อแท้ที่เราต้องการให้เห็นจริงๆอ่ะครับครับทีนี้ก็เลยเนี่ยพอมาศาสตรการแสดงอันนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่พี่าจารมาแบ่งปันในวันนี้เนาะเผื่อใครมาดูย้อนหลังนะพี่เอให้ชื่อมันว่าทฤษฎีห้าไอซึ่งเป็นทฤษฎีที่เราพี่เอเอามารวบรวมสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราใช้แล้วก็แล้วก็บญัติทฤษฎีนี้ขึ้นมาเองเนาะห้าไอนะครับครับก็ไอแรกแบบที่พี่บู่ปูมาเลยครับไอแรกคือ Image นะครับเวลาที่เราทำงานขายเวลาที่เราไปเป็น financial advisor เนอะ image เรื่องแรกเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับแน่นอนเวลาที่เราเราพูดคุยกันตั้งแต่แรกเรามักจะบอกว่าเฮ้ยคนที่ภาพลักษณ์ดี image ดีก็ทำให้ลูกค้า trust ลูกค้าเชื่อถือได้ง่ายทำให้ลูกค้ามองรู้สึกอยากพูดคุยกับเราเวลาที่เราสัมภาษณ์คนเหมือนเรารีคูดทีมทีมงานเราเนี่ยเรื่องต้นเราอยากได้คนที่ภาพลักษณ์ดี image ดี บุคลิกภาพดีมันทําให้ลูกค้าลูกค้าสามารถสามารถเปิดใจให้เราไปนั่งพูดคุยได้ง่ายขึ้นนั่นแปลว่ามันมันคือสเต็คแรกที่เราจะเปิดใจลูกค้าได้ก็คือถ้า Image คุณดีนะครับ Image บในที่นี้พี่เคยพูดว่าหลายคนมักจะในสายอาชีพเราเนะบูเนาะทั้ง financial advisor หรือว่าในสายประกันที่เราทำอยู่ก็เถอะนู่นี่นั่นหลายคนมักจะคิดว่า Image คือการที่คุณใช้ของแบรนด์เนมแปลว่าอิมเพจคุณดีใช่ไหมซึ่งก็อาจจะไม่ใช่นะซึ่งอาจจะไม่ใช่ไงบูหลายค,คนตีความผิดพอมาอยู่ในสายอาชีพเนี้ยหลายคนมักจะเลือกเอาแบรนด์เนมเอาของแบรนด์เนมมาถมถมถม,ถมใส่ตัวคุณอนะเสื้อต้องแบรนด์เนมทุกอย่างต้องแบรนด์เนมนาฬิกาแบรนด์เนมรถราต้องแบรนด์เนมทุกอย่างแบรนด์เนมหมดครับแต่แต่เวลาเวลาเผยท่าแท้ แรงไปนิดนึงถ้าแท้เวลาเราพูดคุยกับลูกค้าโดยเนื้อแท้ของเราพี่เอกพี่เอมักจะบอกว่าไอสิ่งที่คุณเอามาถมเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมแบรนด์เนมเฟอร์นิเจอร์พร็อพของคุณทุกอย่างที่คุณใส่ไปเนี่ยมันจะช่วยคุณได้แค่สองสามนาทีแรกที่คุณพูดคุยกับลูกค้าเท่านั้นอืมเพราะคุณเอาของมาถมใส่ตัวคุณแต่ว่าคุณไม่ได้ปรับบุคลิกกระพจริงๆภายในของคุณว่าเวลาที่คุณพูดคุยความน่าเชื่อถืออะไรต่างๆ มันตามไปอันนั้นด้วยหรือเปล่าครับนั่นแปลว่าการที่เราจะทำให้ image เราดูดีไม่ใช่เพียงแต่เราใช้เสื้อผ้าหน้าผมที่มันดูแพงดูดีครับแต่เราต้องทำตัวเราเองอะ่ะให้เราอ่ะของเรานั้นตัวเราเองบุคลิกภาพในที่นี้การยืนการนั่งการเดินการพูดทุกอย่างมันบ่งบอกถึง image ของเราเราต้องเป็นคนลีดเสื้อผ้าไม่ใช่ให้เสื้อผ้ามาครอบเรา เพราะฉะนั้นก็คือว่า Image ในที่นี้ตัวไอตัวแรกเนาะคำว่า Image เนี้ยพี่ก็อยากจะพูน,นะครับคือเราสามารถดูได้แหละว่าเสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกภาพทุกอย่างอันไหนที่ที่มันทำให้เราดูเป็นมีความเป็นโปรเฟชชั่นอลมากกว่ากันรเราสามารถศึกษาเอาจากโหเดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลเยอะแยะนะครับหรือว่าพี่พี่น้องน้องที่อยู่ในวงการเดียวกันเนาะคนไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยบุคลิกแบบนี้เราชอบจังเนาะการแต่งตัวแบบนี้เราชอบจัง หรือแม้กระทั่งการวางตัววิธีการพูดทุกอย่างะครับอิมเมแบบไหนที่เราอยากเป็นเราก็แค่ศึกษาแล้วก็แล้วก็ปรับตัวเราให้มันเป็นในแบบนั้นที่เรารู้สึกว่าอันนี้แหละมันตรงกับเราอืม mm. ครับเพราะฉะนั้นคือไอตัวแรกก็คือ Image เนี่ยที่พี่อยากจะบอกว่าเราจะทำตัวยังไงให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีเนาะออกมาแล้วมันดูดีดูน่าเชื่อถือก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องจะต้องเ uh. หาหาสิ่งเหล่านี้หาความรู้จากเรื่องเหล่านี้แล้วมาเติมตัวเองเข้าไปเพื่อปรับปรับไปเรื่อยๆเช่นแน่นอนตอนเราที่เราอายุน้อยกว่านี้หรือเรายังไม่พร้อมทางด้านทรัพย์ส,สินใดๆบัตเจ็ตใดๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ ي, เราก็แต่งตัวแบบแดกเท่าที่เรามีอ่ะเท่าที่เราเราอาจจะแต่งตัวแบบธรรมดาแบบที่เรามีอะไรเงี้ยแต่วันหนึ่งที่เรามาทําอาชีพนี้มาทํางานนี้แล้วอ่ะมันก็เราก็สามารถปรับได้เรื่อยๆเนาะให้เรารู้สึกว่ามันใช่ที่สุดครับ เช่นตัวเราเองหรืออาพีเอก็ก็ระหว่างที่เรียนมาก่อนอันเนี้ยเราก็สะสมเรื่องพวกนี้มาเช่นพีเอก็ไปเรียนในเรื่องของ Image ครับได้มีการปรึกษา Image Con s u l t a n t ว่าเฮ้เสื้อผ้าแบบไหนเหมาะกับเราอืคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงเช่นคุณผู้หญิงหุ่นเราเป็นแบบไหนที่เขาพูดกันอ่ะเป็นหุ่นแบบลูกพีชหรือหุ่นนาฬิกาทรายคุณใส่เสื้อผ้าแบบไหนที่เหมาะกับส่วนทรงองเอวบุคลิกภาพของคุณคุณผู้ชายเฮ้คุณเป็นคนไหล่กว้างไหล่แคบอะไรต่างนานา เสื้อผ้าไหนที่มันเหมาะกับเราซึ่งพี่เอ้ก้าตัวเองไปศึกษาเรื่องพวกนี้มาในระดับหนึ่งหรือแม้กระทั่งสีสีผิวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเวลาเราไปเรียนไปปรึกษา Image Con s u l t a n t เขาก็จะมีการเทียบสีว่าเฮ้ยเสื้อผ้าเฉดไหนที่เหมาะกับคุณใส่แล้วมันจะขับสีผิวให้คุณดูผ่องให้คุณดูมีออร่าอะไรพวกนี้ครับสิ่งเหล่านี้มันมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองอ่ะครับเนอะก็ก็เขาฝากไว้ครับในไอแรกก็คือเรื่องของ Image นะครับ ไม่ใช่แค่เราจะต้องหาของแพงมาถมใส่ตัวเราแล้วจะทําให้ลูกค้ารัสเราแต่เราเองต้องเป็นปรับบุคลิกภาพจากภายในแล้วก็เลือกสิ่งที่เหมาะที่สุดกับเราเพื่อให้เราเนี่ยเป็นคนหลีดเครื่องแต่งกายไม่ใช่เครื่องแต่งกายมาครอบนำเราครับโอ,โอก็พูดในประเด็นแรกได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับก็คือก็เรียกว่าเราเป็นคนหลีดและให้เครื่องแต่งกายเป็นพระรองอะเรียกงี้แล้วกันเนาะไม่ใช่บอกว่าให้เครื่องแต่งกายเป็นพระเอกแล้วเรามาเป็นพระรองใช้ใช่ครับ เพราะรรว่าต่อให้คุณใส่แบรนด์เนมคุณนั่งคุยลูกค้าแต่บุคลิกภาพคุณจริงๆแล้วบุคลิกภาพไม่ดีแต่คุณแค่ใส่ของที่เป็นแบรนด์เนมลูกค้าก็จะมองคุณด้วยแบรนด์เนมแค่ประมาณสองนาทีแรกที่นั่งคุยเท่านั้นแหละแต่ช่วงเวลาที่หลังจากนั้นล่ะเขา,าก็จะเออเว้ยตายแล้วแต่งเสื้อผ้าสใส่ของแพงมาสะเต็มที่เลยแต่บุคลิกภาพคุณไม่ได้ดูดีเหมือนท,ที่ที่คิดไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคือทุกอย่างทั้งสองงานมันต้องควบคู่กันไปแหละเนาะครับผมโอเคตัวแรกครับพี่บ๋ อัน <Okay. S 2> ที่สครับ imagination <Okay. S 2> ก็คือว่าแน่นอนว่าเวลาที่เราเป็น FA เราทำงานขายอย่างพีเอก็มีทำงานขายอื่นๆมาตั้งแต่แรกเนาะตั้งแต่ง,งานขาย, <Okay. S 2> ขายเครื่องมือแพทย์จนเราเข้ามาอยู่ในอาชีพนี้เป็น FA เต็มตัวนะครับก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆคือว่าตัวที่สองไอ้วทสองคือ imagination <Okay. S 2> คือเราจะต้องยังไงให้ให้ลูกค้าสามารถนึกตามในสิ่งที่เราจะสื่อสารได้เนาะเ mm. วลาที่เราพูดเวลาที่เราคุยแน่นอนว่า สุดท้ายแล้วมันจะต้องมันจะต้องพูดคุยกับลูกค้าทําให้ลูกค้าเชื่อถือในเรื่องของ Image ตั้งแต่แรกถัดมาทําทํางงานทายังไงให้เราที่เราจะพาลูกค้าไปจนจบกระบวนการขายของเราได้ก็คือการทำที่ลูกค้านะครับมี imagination ตามที่เราต้องการได้ทําให้ลูกค้าเห็นภาพในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารได้สุดท้ายมันก็วนกับว่าเวลาที่เราพูดคุยเสร็จหลายครั้งเวลาที่เราพูดคุยทําไมลูกค้าถึงเอ่อเราต้องต้องมีบทพูด แบบนั้นแบบนี้ที่เราจะได้ยินจากพี่ๆที่เป็นแบบคนที่สักเซสที่สําเร็จในอาชีพนี้แล้วมักจะมีบทพูดที่แบบเอ้ยทําให้ลูกค้ารู้สึกอินกับบทพูดนั้นๆทําให้ลูกค้า trust เราแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจเรานะครับสิ่งนี้สําคัญก็คือว่าเวลาที่เราพูดคุยลูกค้าเนี่ยเราสามารถทําให้ลูกค้าจินตนาการตามในสิ่งที่เราต้องการจะให้เห็นจริงหรือเปล่านะครับการเล่าเรื่องของเรานะครับเราสามารถทําให้ลูกค้าเห็นภาพตามสิ่งนั้นได้ไหมอืมคนสุดท้ายมันก็จะไปเรื่องที่คนที่เล่า เล่าเรื่องได้เก่งอ่ะก mm ็จะได้เปรียบในเรื่องนี้ก็คือว่าเขาสามารถทําให้ลูกค้าแบบจินตนาการในสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสารได้อืมอ่ะเวลาเราต้องพูดคุยกับลูกค้าเนาะเวลาเราเป็นเอฟเอต้องวางแผนลูกค้าในเรื่องของการเงินทําไมถึงทําให้ลูกค้าต้องตรหนักในเรื่องของการเงินทายังไงให้ลูกค้ารู้สึกนึกถึงเพนของการไม่วางแผนการเงินอะไรอย่างนี้ครับทุกอย่างมันต้องใช้การเล่าเรื่องและทาให้ลูกค้าจินตนาการได้ตามนั้นจริงๆอืม ซึ่งคนที่สามารถทําข้อนี้ได้ดีแน่นอนคุณก็จะได้เปรียบคนอื่นครับถ้าใคร<ม>ที่ยังทําไม่ได้ก็ก็จะต้องฝึกพัฒนาตัวเองแหละครับหลักๆมันก็พี่คงมองไปเรื่องของการทักษะการพูดการเล่าเรื่องนะครับพี่ผู้<ม>ที่จะทาให้ลูกค้า<ม>เชื่อมโยงโน้มน้าวทำยังไงให้ลูกค้าราู้สึกเชื่อตามเราได้อันโดยปกติพี่ก็จะถ้าถ้าพูดถึงศาสตร์การแสดงในเวิร์กช็อปน้องที่เราใช้รเราก็จะมีเวิร์กช็อปให้เขา เล่าเรื่องหรือการพูดได้เขาเซนส์เซนส์กับสิ่งเหล่านั้นได้จริงๆเช่นเช่นเวลาพี่จะบอกบูว่าครับมะนนาวมันเปรี้ยวยังไงอ้ยะอืมอย่างเงี้ยคนบางคนก็อาจจะบอกเออมะนาวมันมันเปรี้ยวเนาออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นพี่เอพี่ก็แบบว่าคุณลองนึกภาพดูเลยครับว่าถ้าพี่เอให้คุณแลบลิ้นออกมาแลบลิ้นออกมาแล้วคุณค่อยๆบีบมะนาวสดๆลงไปบนลิ้นของคุณ ครับหยดแรกคุณจะรู้สึกได้ถึงสัมผัสที่มันแบบอายมันคงจี๊ดไปถึงเส้นประสาทของคุณว่ามันมีรสชาติมันเปรี้ยวแบบจี๊ดไปถึงใจขนาดไหนจนคุณแบบอดไม่ได้ที่ต้องแบบขมมวดคิ้วและวจี่ตาแบบมันไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยเออเที่ยมันก็มันมันเป็นเรื่องการสื่อสารเบื้องต้นที่ที่เราแบบเออถ้าถามว่าเวิร์กช็อปก็คือว่า ตัวคุณเองอ่ะเวลาคุณถ่ายทอดอ่ะคุณรู้สึกแบบนั้นจริงป่ะคุณเซนกับเรื่องนั้นแค่ไหนอืมสมมุติตอนที่พี่กําลังพูดกับบูเนี่ยครับพี่เปรี้ยวจริงไหมพี่เปรี้ยวตามที่พี่พูดหรือเปล่าไม่ถ้าพี่ไม่เปรี้ยวพี่ก็จะไม่สามารถถ่ายทอดให้มันรู้คนฟังรู้สึกเปรี้ยวได้ตามเราไม่หมายถึงเขาว่าเปรี้ยวหมายถึงยังไงหมายถึงพี่พี่อินกับความเปรี้ยวตรงนั้นใช่ไหมฮะใช่ได้ที่ฟังที่ฟังมาจากพี่เอคืออินคืออินครับพี่ทักษะที่พี่ทําก็คือว่า ตัวพี่เองเวลาพี่เล่าเรื่องอะไรครับจินตนาการจะทําให้ลูกค้าจินตนาการได้ตัวพี่เองจะต้องเดินทางไปในเส้นทางนั้นด้วยพร้อมกับลูกค้าอืมเช่นเมื่อกี้ถ้าพี่อยากให้ลูกค้ารู้สึกเปรี้ยวถึงรสชาติมะนาวพี่เองก็ต้องกําลังรู้สึกว่าตัวพี่เองเปรี้ยวกับมะนาวไปด้วยอืมถ้าพี่แค่พูดแต่พี่ไม่ได้เปรี้ยวตามคนฟังก็จะไม่เปรี้ยวตามพี่สิ่งที่พี่บอกมาทั้งหมดเนี่ยทั้งทั้งทั้งทุกไอ้ทุกไอ้ที่เรากำลังจะเล่าต่อจนจบเนี่ยอันเนี้ย มันคือทักษะที่คุณสามารถฝึกได้ครับอืมถามว่าทําไมบางคนพูดเรารู้สึกว่าไม่สนุกเลยดูเฉยเฉยไม่น่าสนใจแต่ทําไมเราฟังบางคนพูดโอ้โหเราเห็นภาพตามในสิ่งที่เขากาลังเล่าเลยเราเดินทางไปกับเขาแล้วมันโอโ้มันเพลินมากทําไมถึงเพลินแปลว่าคนที่พูดพูดแล้วคุณรู้สึกรู้สึกเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่เขาก่าลังเล่าอยู่ คุณสัมผัสได้จริงๆคุณจินตนาการได้ถึงสิ่งนั้นจริงๆครับ,รรบอืมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นทักษะที่คุณสามารถฝึกได้ <ๆ S 1> ทํายังไงที่การสื่อสารของคุณจะทําให้ลูกค้าของคุณเนี่ยสามารถนึกภาพตามในสิ่งที่คุณกําลังบอกถึงที่คุณกําลังสื่อสารได้ไเก็<า>ครับไอตัวที่สามพี่บูอิมพอร์ติเซชัครับ i m p r o v i s a t i o n แปลตรงตัวมันคือการด้นสดอ่ะครับผมต้องถามว่า เวลาที่เราทํางานขายหรือเราเป็นเอฟเนี่ยหลายครั้งที่ที่บางครั้งเราเวลาเราพูดคุยกับลูกค้าบูเคยเจเคยเจอเดทแอร์ไหมเจอบ่อยเจอบ่อยมากเวลาที่เราเดทแอร์มันเป็นเพราะอะไรครับบูอันนี้ผมคิดเองนะอ่าอที่บูเข้าใจเลยผมว่าแบบเหมือนเราเราคุยแล้วเราแบบหมดก๊อกแล้วอะอ่าเราหมดก๊อกแล้วเราแล้ว,ลว,ลวเราก็ไม่ได้คิดอะไรต่อแล้วอะ่ะเออก,ก,ก็คือ ของหมดก๊อกละอ่ะเรียกนี้แล้วกันก็เลยเดทแอร์ได้ได้มันก็เลยเดทแอร์หรือเวลาเราไปเจอลูกค้าแล้วลูกค้าชวนเราคุยในเรื่องที่เราอาจจะแบบเราเราเราไม่มีประสบการณ์ตรงในเรื่องนั้นครับเราไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะทําให้เราเกิดอาการเดทแอร์ได้ง่ายเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทํางานขายเราเป็นเอฟเอย่างเงี้ยครับแน่นอนว่าเราต้องใช้ทักษะในการพูดคุยกับลูกค้าเยอะครับอิมโรมวเซชันมันคือการด้นสดมันคือทํายังไงก็ได้ที่เราพูด ในสิ่งที่เราไม่ได้เตรียมตัวมาแต่ทำให้มันเกิดความสมูทในการพูดคุยอย่างไหลลื่นอืมแน่นอนว่าที่บูเอารูปนี้ขึ้นมาโชว์รูปพวกตลกเนี่ยต้องบอกว่าเราเรายอมรับใช่ไหมครับว่าคนคนที่สามารถเล่นตลกได้บูว่าเขาเขาเก่งไหมเก่งอ่าเก่งมากจริงๆจะบอกเลยนะครับ <ใน S 1> ว่าคนที่มีในภาษาของศาสตร์แอคติ่งอ่ยคนที่มี Sense of Humor ก็คือเป็นคนที่มีเซนส์ทางด้าน ตลกขำขันเนี่ยครับพวกนี้เขายกให้เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่อัจฉริยะเลยนะโอ้โหเพราะแน่นอนเขาไม่ได้อัจฉริยะในเรื่องของการเรียนแต่สมองของพวกเขาในการจดจําจังหวะในการเล่นด้นสดมุกอะไรพวกนี้ที่มันสามารถต่อไปได้เนี่ยพวกนี้เขาเลยอัจฉริยะเลยนะครับครับเพราะฉะนั้นโารไวเซเช,ชันเนี่ยทำยังไงได้บ้างเวลาที่เราใช้ในงานขายเราเป็นเอฟเอเราต้องพูดคุยกับลูกค้าเนี่ยสิ่งที่ทําให้เกิดเดทแอร์น้อยที่สุดก็คือว่า เราต้องมีทักษะของการอินโพรไวเซชันหรือการด้นสดแล้วถามว่าจะทำยังไงล่ะเกิดเราพูดคุยอย่ลูกค้าแล้วเราไม่รู้จะคุยอะไรต่อแล้วนู่นนี่นั่นนะครับอินโพรไวเซชันเนี่ยสิ่งที่ช่วยเราได้คือว่าเขาบอกว่าคุณจะต้องมีคลังคําศัพท์ในสมองเยอะๆมีเรื่องราวเยอะเรานี้มันจะมาจากอะไรอ่ะมันก็มาจากการฟังการอ่านการดูรการเสพข้อมูต่างๆเนี่ยครับล้วน ล้วนทำให้เรา่มีคลังคลังความรู้หรือเรื่องเล่าต่างๆอยู่ในสมองเราเยอะอ hmm. อืมเสิ่งนี้ก็เป็นทักษะอีกทักษะหนึ่งเช่นกันครับพี่บูก็คือว่าเราต้องฝึกเราต้องเราต้องหาอาหารสมองเติมเข้าไปเยอะๆ uh, ที่เขาชอบอเรียนสมมุติบูไปคุยกับลูกค้าลูกค้าคุยเรื่องเพชรซึ่งปรากฏ hmm. ว่าโอ้บูไม่ไม่มีความรู้เรื่องเพชรเลยอืมอะไรอย่างเงี้ยเราจะอินโพรไวส์ยังไง จะใ,ใช้วิธีการตั้งคําถามให้ลูกค้าเล่าให้ฟังก็ได้เผื่อช่วยไหมตั้งคาถามถือว่าถือว่าช่วยช่วยเรื่องอินโฟช่วยถือว่าช่วยครับ <glad S 1> ถือว่าช่วยจริงๆมันมีหลายหลายพาสอะเนาะการการตั้งคำ <ๆ S 2> ถามเพื่อลูกค้าเล่าให้เราฟัง <NON. S 1> ก็ได้ <Interior. S 1> ส่วนหนึ่งหรือหรือเราเองเนี่ยเราไม่มีความรู้ที่จะคุยลูกค้ามากเราก็ต้องนั่งนึกว่าเอ๊ะตัวเรามีอะไรในความรู้ในหัวเราเลยมีอะไรเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องเพชรได้บ้างวะครับ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยิงคําถามไปในเรื่องที่เราสนใจที่เราอยากรู้คเพื่อหนึ่งในประเด็นที่เป็นการชวนคุยหรืออินโฟไวเซชันให้ให้มันไม่เกิดบรรยากาศของการเดทแอร์เช่นเรามีประสบการณ์อย่างพี่ถ้าถามเรื่องเพชรพี่แบบโอ้โหประสบการณ์เราน้อยนิดมากอะ่ะเราแบบคงจะตั้งคําถามประเภทในเรื่องที่เราอยากรู้เช่นเออผมไม่เคยทราบเลยนะว่าเพชรแต่ละสีสมมตินะฮะอันนี้อันนี้แบบสดๆเลยเนาะเพชรแต่ละสีมันมูลค่าที่แตกต่างกันยังไงอะ่ะพี่ คือเนื oh. ้อเนื้อของเพชรน้ําของเพชรในนั้นเนอะเนอะบางทีเป็นเม็ดสีขาวบางทีเป็นบลูไดมอนด์อะไรต่างๆนานาเนี่ยมูลค่าแบบไหนมันมีมากกว่ากันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับพี่เอก็จะอินคอไวอะไรอะไรที่เรารู้พอจะมีความรู้แล้วก็ตั้งคําถามเชื่อมโยงเพื่อให้ลูกค้าได้พูดสิ่งนั้นออกมาอือะไรพวกนี้ครับครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็คืออินปรไวเซชันเนี่ยสิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือเราจะต้องมีคลังในสมองเยอะๆอ่านให้เยอะฟังให้เยอะ ดูให้เยอะเพราะบางคนเอถนัดในการเรียนรู้คนละแบบบางคนชอบอ่านบางคนชอบฟังบางคนชอบดู youtube แล้วแต่เลยครับครับคุณสามารถเสพช่องทางไหนก็ได้ที่คุณมีคลังเหล่านี้ในสมองไว้เยอะยิ่ง<ช>เรามีความร,ร,รู้ร,บรอบตัวเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีเวลาที่เราพูดคุยลูกค้าเราสามารถรหยิบสิ่งนั้นมาใช้ได้ทันท่วงทีอืมจริงครับ,รบเวลาที่เราเดทแอร์เวลาที่เราไม่รู้จะคุยอะไรหรือเวลาที่ลูกค้าชวนเราไปในเรื่องที่เราไม่ถนัด อิมพรไวเซชันก็คือคุณจะต้องหาคําศัพท์หาคลังความรู้ในสมองไว้เยอะๆแล้วคุณจะสามารถหยิบมันมาใช้ได้ทันท่วงทีครับ hmm. อืมอ่าสั้นๆประมาณนี้สวยงามสวยงามก็คือเรื่องอิมพรไวเซชันวิธีก็คืออ่ะเดี๋ยวถ้าถ้าสรุปเนาะอิมพรไวเซชันก็คือต้องเก็บข้อมูลเยอะๆะหาประสบการณ์เยอะๆให้หลากหลายแล้วก็อันหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือถ้าไม่พูดหลายแบบเขาคือเราไม่มีไม่ม,ไม,มีไม่มีข้อมูลเยอะเราก็ใช้วิธีการตั้งคําถามได้แบบ เคยเคยผ่านอะไรประสบการณ์มานิดนิดหน่อยแล้วก็เชื่อมโยงคำถามและถามเขาอ่ะก็เพิ่มเพิ่มเรื่องราวบทสนทนาได้นะฮะครับผมไอตัวสีก็คือ intonation ก็คือโทนโทนก็คือการใช้เสียงครับครับการใช้เสียงเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่สําคัญลําดับต้นๆครับที่ทําให้คู่สนทนาของเราเนี่ยอยู่กับเราได้เป็นเวลานานๆครับเนาะทั้งการพูดในที่สาธารณะเป็น public speaking หรือเป็นการคุยวันออนวันเจรจาค้าขายกัน ครับน้ำเสียงเป็นเรื่องที่สาคัญมากครับพูดให้ให้แบบสั้นๆได้ใจความง่ายๆเลยก็คือว่าเสียงหน้าฟังอะน้ําเสียงหน้าฟังเช่นน้ําเสียงมีพลังน้ําเสียงสามารถสะกดคนฟังได้ครับ,ค,รบความเขาเรียกว่าไดนามิกอ่ะอีกคานึงคือไดนามิกเนาะไดนามิกค,ค,คือมีความสั้นมีความยาวในคําแต่ละคําที่เราเปล่งออกมาอืมคน<ร>คนบางคน<ร> พูดสั้นยาวในทุกตัวอักษรเท่ากันหมดมันทำให้ไม่มีความสนใจและฟังแล้วสักพักเราก็จะอยู่ไม่ได้กับสิ่งที่เขาพูดแล้วเราก็จะหลับหรือเราก็จะตาลอยแล้วเราจะเบื่อมากอันนี้เีเก่กำลังแสดงให้ดู<笑><笑>กำลังสแสดงให้ดูว่าคนบางคนพูดแบบไม่มีสั้นมียาวครับ <c oughs> มันทำให้มันขาดไดนามิกในการฟังครับ <c oughs> และมันทำให้หน่าเบื่อไม่น่าสนใจอืมแต่ถ้าปรากฏว่าเฮ้ยสิ่งที่เราพูดมันมีสั้นมียาว พี่บุ๋ครับสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้บุ๋ฟังเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยประสบพบเจอมาเมื่อที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองครับพี่บุ๋ครับครับสิ่งที่ผมกําลังจะบอกเนี่ยมันมันคือมันคือมีความสั้นยาวในประโยคที่เราเล่าครับคําว่าไดนามิกคือสั้นยาวสั้นยาวมีคํารวบคํามีคําสั้นมีคํายาวมียืดมียาวอันนี้คือไดนามิกกับอีกอันหนึ่งครับเป็นเรื่องของโทนเสียงที่เราใช้เนาะครับผมโทนเสียงที่เราใช้มันมีอะไรล่ะสั้นๆก็คือ เฮดโทนเชสโทนโลโทนหัว <Wow. S 1> ไหลตูดเชสโทนเริ่มแต่เฮดโทนเนาะเฮดโทนคือหัวเนาะมันค,คือเสียงตังเสียงกระแทกเสียงสูงอันนี้เขาเรียกเฮดโทนครับแต่พอเป็นเชสโท e นะครับก็เป็นน้ําเสียงปกติเป็นน้ําเสียงธรรมชาติของเราจะเป็นเชสโท e เป็นเชสโทนเชสโทนส่วนสุดท้ายครับโลโทนก็คือใช้เสียงที่มันต่าครับเหมือนที่เขาเล่นพูดกันคำๆว่า น้ำเสียงที่ต่ําและช้าต่ําช้า <ะ S 1> น้ำเสียงต่ำาก็คือว่านี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนําให้กับพี่บู๊ได้ฟังเพราะผมเชื่อว่ามันคือสิ่งที่ตอบโจทย์พี่บูที่สุดแล้วครับคือใช้น้ําเสียงต่ําช้า,ชาเพื่อดึงความสนใจเพื่อต้องการจะเน้นคีย์เวิร์ดที่เราต้องการจะสื่อสารครับอ่ะอันนี้คือสั้นๆประมาณนี้แล้วกันเนาะถามว่าปึกยังไงโอ้โห ใครที่เป็นคนที่ชอบร้องเพลงอันนี้ได้เปรียบมากนะฮะอีหยาคนบางคนมีเสียงที่โมโนโทนเวลาพี่สอนเนาะเวลาพี่สอนในคลาสหรือเวลาพี่ไลฟ์ออกไปเนี่ยพี่ก็จะถามปัญหาว่าคุณคิดว่าคุณน่ะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องเสียงบ้างครับบางคนบอกว่าเขาเป็นคนน้ําเสียงไม่น่าฟังแค่เริ่มต้นมาก็ราบเรียบจนหน้าเบื่อแล้วอืมหรือบางคนธรรมชาติเกิดมาเป็นคนเสียงแหลม เสียงแรปออกมาเป็นอย่างนี้เลยใช่แล้วถ้าบูพูดคุยกับลูกค้าด้วยน้ำเสียงแบบเมื่อกี้อ่ะเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงมันจะไหวไหมลำคาญก่อนผมมันจะเป็นน้อยสุดท้ายมันจะกลายเป็นน้อยใช่ครับเสียงแบบนั้นมันจะกลายเป็นน้อยโอเคถ้าจังหวะเราเราเป็นอย่างนั้นจริงๆสิ่งที่มันช่วยได้เขาเรียกว่าการฝึกโปรเจกต์เสียงประเด็นก็คือว่ามันต้องเรียนรู้ที่จะโปรเจกต์เสียงครับว่าเราจะใช้เสียงโทนไหนคีไหนในช่วงเวลาแบบไหนเนาะครับมีนิ่งและความหมายในการใช้เสียงก็อย่างที่พี่บอกว่าเฮดโทน เฮดโทนคือเสียงสูงเสียงเสียงสูงเสียงดังกระแทกเพื่อเร่งเล้าความสนใจอ่าอันนี้เฮดโทนเชสโทนคือเสียงธรรมชาติก็จะเป็นการพูดคุยในเรื่องราวในเนื้อหาปกติครับแต่พอเป็นโลโทนเป็นเสียงที่ดึงทุ้มและต่ําลงมาเพื่อต้องการจะเน้นคีย์เวิร์ดในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารให้ลูกค้าเช่นพี่ครับเซ็นตรงนี้เลยนะฮะ <laughs> อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นครับก็คือเนี่ยครับก็คือเป็นการใช้โทนเสียงที่มันน่าสนใจแหละก็คือมีสองอย่างเนาะดนามิกมีสั้นมียาวกับสองมีโทนเสียงสามโทนเสียงที่พี่เอบอกเนาะเฮดโทนเชฟโทนโลโทนใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆมันก็จะทําให้การพูดการสื่อสารของเราอ่ะมันน่าสนใจแล้วมันทําให้สะกดคนฟังได้อยู่เป็นเวลานานๆอินสเปคชั่นใช่อินสเป t ชั่นคือการตรวจสอบการตรวจสอบในที่นี้คืออะไร มันคือการที่เราสังเกตคู่สนทนาของเราอยู่ตลอดเวลาครับว่าเอฟเอ FA บูพูดคุยกับลูกค้ามาครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยได้ดูไหมว่าลูกค้าตาลอยหรือยังได้ดูไหมว่าลูกค้าสนใจเราจริงๆหรือยังได้ดูไหมว่าลูกค้าหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาไถหรือยังได้ดูไหมว่าลูลกค้าหยิบนาฬิกาขึ้นมามองแล้วหรือยังอืมหลายคนมัวแต่ยุ่งกับคอนเทนต์ของตัวเองที่ตัวเองจะให้ ครับจนลืมไปว่าเราจะต้องสังเกตคู่สนทนาหรือลูกค้าเราเราได้มองตาเขาจริงๆไหมว่าเขากําลังสนใจเราอยู่หรือเปล่าหรือเขากําลังอินในสิ่งที่เรากําลังคุยอยู่หรือเปล่าหลายคนหลายคนลูกค้าส่งสัญญาณแล้วว่าพร้อมที่จะซื้อเราแล้วครับแต่หลายคนละเลยในจุดนี้ไปไม่ได้สังเกตลูกค้าพอก็พยายามจะใส่คอนเทนต์ใส่ดีเทลใส่ รายละเอียดของสินค้าเพิ่มเติมไปทั้งที่ลูกค้าเนี่ยภาษากายของลูกค้าก็กูหยิบปประชาชนแล้วอะพร้อมละพร้อมละคีเลยไหมอะแต่อ,อันนี้ยังแบบว่าโอเคเดี๋ยวขอพูดอีกนิดนึงเนี่ยโอ้โสินค้ากาลังแบบใส่ดีเทล,ลนู่นนี่นั่นคือบางคนละเลยในเรื่องของการสังเกตลูกค้าไปครับพี่บูุืมเพราะฉะนั้นไอสุดท้ายสิ่งที่พี่เอพูดห้าไอเนี่ยไอสุดท้ายคืออินสเปกชันหรือการสังเกตลูกค้าแน่นอนคอยสังเกตลูกค้าคอย คอยดูพฤติกรรมของลูกค้าอยู่ตลอดว่าลูกค้ามีอากัปกิริยาอย,ย่างไงเนี่ยมันทําให้เราสามารถสื่อสารหรือว่าสนทนาได้อย่างมีประสิทธิภาพรู้ว่าลูกค้ากําลังอยู่ในโมเมนต,ต์ไหนแล้วลูกค้าสนใจแล้วหรือลูกค้าเบื่อแล้วพูดง่ายๆเวลาพี่เอคุยกับลูกค้าเนาะครับพี่เอไม่เคยพูดไปโดยที่ลูกค้าแบบนั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กไปด้วยหรือกําลังหยิบ iPad หรือไถโทรศัพท์ไปด้วยอืมเพอะเราเห็นว่าลูกค้ามีพฤติกรรมอย่างเงี้ยพี่เอจะเลือกที่จะหยุดครับ หยุดก็เดทแอร์สิพี่ใช่ฮะผมตั้งใจเดทแอร์ครับอืมตั้งใจหยุดให้ลูกค้ารู้ตัวว่าเฮ้ยเอ้ยเ้ยโอเคโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ขอตอบไลน์ลูกค้าแป๊บนึงเขาก็จะตอบไลน์เสร็จแล้วเขาก็จะวางโทรศัพท์ของเราชึ่ม,มแล้วก็อ่ะโอเคเอมาคุยต่อคือคือหลายครั้งบางคนเลือกที่จะแบบพูดไปเรื่อยๆลูกค้าก็จิม้มนูน่นนี่นั่นไถโทรศัพท์ไปมันจะทาให้ลูกค้าลอสข้อมูลบางอย่างที่เราต้องการจะให้เขา ืเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้สังเกตลูกค้าจริงๆว่าลูกค้าอยู่ในโมเมนต์ที่พร้อมฟังเราไหมหรือว่าเราสามารถจะปิดการขายได้แล้วซึ่งซึ่งการอินสเปคชันมันก็เป็นสิ่งที่ถ้าถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้ลูกค้ารู้ว่าเราแคร์คุณนะใช่จะไม่ได้พูดก็ตามอ่าใช่ครับสมมติเราเพี่กําลังเปิด iPad คุยกับลูกค้าอยู่และลูกค้ามีพฤติกรรมเช่นเอ่อลูกค้าินโทรศลายถ่าลายอยู่ครับ พี่เอก็จะเลือกที่ปิดไอแพดก่อนชื่มแล้วก็วางเลยซุบให้ลูกค้าเห็นว่าให้ลูกค้าเห็นว่าเฮ้ยถ้าเขาไม่ได้อยู่กับเราเราไม่พูดต่อนะครับออะไรอย่างเงี้ยครับมันเกิดจากการสังเกตไงครับผมแล้วสุดท้ายก็ลูกค้าก็จะรเอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บนึงขอพี่ตอบไลน์เมียแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึ่งตอบจริงๆสามประโยคเขาก็จะหยิบมือถือวางเลยแล้วเขาก็จะกลับมาอยู่กับเราต่อครับถ้าเป็นแบบนี้ได้ครับการสื่อสารของเรามันก็มีประสิทธิภาพมันไม่ได้พูดแบบ คุยง่ายคือเราไม่ได้พูดไปศูนย์เปล่าอ่ะเราพีเซนต์อยู่คนเดียวแล้วลูกค้าไม่ได้ตั้งใจฟังเราอ่ะมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นก็คือข้อเนี้ไอตัวนี้อินสเปคชั่นคือฝึกในการสังเกตลูกค้าจริงๆนะครับ,รบในการแสดงเขานักแสดงบางคนทําไมเล่นเก่งทําไมบางคนเล่นละเอียดบางคนเห็นทุกอย่างบางคนรีแอคกับทุกอากัิยาของคู่แสดงเพราะมันเกิดจากการสังเกตจริงๆเขามองตลอดเขาเห็นอะไร<ม>เขาเห็นทุกสิ่งรอบข้างที่เคลื่อนไหว และเขา r ีแอ t กับสิ่งนั้นมันก็ทําให้ออกมามันดูเป็นธรรมชาติเพราะมาปรับางานขายก็คือว่าคุณแค่มองตาลูกค้าจริงๆอยู่กับลูกค้าจริงๆสังเกตลูกค้าจริงๆแค่นี้ครับเราก็รู้ว่าเราจะต้องพูดคุยด้วยโมเมนต,ต์แบบไหนจะปิดการขายหรือยังหรือว่าวันนี้ไม่เหมาะพอก่อนอะไรอย่างนี้ครับทุกอย่างมันจะอยู่ในตีหน้าและแววตาของลูกค้าทั้งหมดอ,มอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือ ไอ้ตัวเนี้ยคือ inspection คือฝึกในการสังเกตลูกค้าครับ